จะคือหลอกหลอนหมูกระทะ
หลอกหลอนหมูกระทะ
หลอกหลอนแต่ชื่ออาหารไม่หลอกหลอนอร่อยทุกอย่าง
อร่อย
ไม่อร่อยไม่คิด
ชื่อหลอกหลอน
หมูกระทะ
แต่อาหารไม่หลอกหลอน
ขอบคุณค่ะ
คนก็ไม่หลอกหลอน
เลยนะจ๊ะ
แล้วโบเล่เสียงดังฟังชัด นี่คือยายหวี
จ้า
มาทุกวัน
มาทุกวันค่ะ
ฝนตกแดด
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ไม่เป็นวันหยุดราชการ
นอกจากฝนตก
ฝนตกแดดออกฟ้าสีร้อง
มา
เสียงข้องสีไล่วัว กำลังขนเก้าอี้ลงนี่บอกครับร้านเรา ร้านเรา ร้านยาย ร้านยายติ่งนี่บอกครับ ทำทุกอย่างห้าสิบบาทโอ้ หอมขนาดเลย
หอมปลาแดก
หอมปลาแดก
มาเอาเขาเขากล่องไม่ไหวเนี่ย
เอาหมดอะไรครับผ่านหน้ากล่องโอ้ปลาแต่แซ่บไปเลยตัวนั้น ห้าสิบบาทอ้าเนาะ ห้าสิบบาทนี่ครบเครื่อง ไม่มีทุกอย่างบ่ได้แพงเครื่องเลยเนี่ย โดยเฉพาะปลาแดก โดยเฉพาะปลาแดก ไม่อ่านแล้วแล้วบอกกันนะไหมห้าสิบบาทบอกไงเลยตำมากมากกว่านั้นปลาที่เท่า ปลาโถ บ่มีเงินโอ้ห้าสิบบาท
เพื่อเขาจะกินเลยจ้ะ
ตำบ่ครับตำบ่ห้าสิบบาทบ่ ตะแกรงก็ได้บ่มีเงินเนี่ยโอ้ คือท่านสมัยเลย คุณยายติ่งคือท่านสมัยเลย ตะแกรงก็ได้บ่ครับนี่บ่
อันนั้นเพิ่นตำมามา
อันนี้ตำมามา เจ้าเสียวหยังล่ะ ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้าตำมามาห้าสิบบาท ร้านยายติ่งเด้อโอ้มีหอดไข่บ่ไข่เวียดนามบ่ครับนี่ ไข่เวียดนามไข่เปียเวียดนามบ่มันคือหน่วยใหญ่เลย ต้มเราไปครับนี่หนึ่งเอาหนึ่งเอา
ไข่ยังไข่ลูกหรือไข่เป็ดธรรมดา
ไข่ลูกครับ
โอ้บ่มันบ่มันไข่พอบ่ไข่ลูกบ่ หน่วยจักบาทเหรอ
หน่วยละสิบบาท
สิบบาทหน่วย มันหน่วยบางใหญ่ก็ไปจะกินหน่วยละสิบบาทเลย
แล้วน่ะสิบสองบาท
อันนี้ก็ห้าสิบบาทบ่ บ่อันเพิ่นสีเขียวๆนะ หกสิบ ยายติงนี่มาซุมื้อบ่ มาทุกวันไหมครับ
มาทุกวัน
โอ้ไม่เคยปิดเลยฝนตกก็มา มา ขอบคุณหลายๆยายติงโอ้เป็นแต่แซ่บเลย เราบ่ได้แพงเครื่องนะครับเด้อ หมดทุกแนวเลยเครื่องโดยเฉพาะปลาโดยเฉพาะปลาแดก ฮะอันไหนก็ ออกได้เลยนี่ออกนี้ ออกหมดออกทุกแพลตฟอร์มเลยอยู่หลังผมนี่ ออกหมดได้ โอ้ขยันนอน เอาเป็นยังเราหล่ะหมูสะเต๊ะบ่โอ้ หมูสะเต๊ะด้วยครับนี่เด้อใกล้ๆของยายติงนี่แหละ <laughs> อันนี้ตำยังไงเพื่อนนี่ โอ้ตำปูปลาร้า